สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับวันนี้ลุงพนธ์กับสิพามาเบิ่ง กองผ้างามๆครับ ตัวนี้สิไปส่งลูกค้าอยู่หนองบัวลำพูครับพอดีลุงพนธ์สิไป อุดรทางผ่านพอดีก็เลยสิแวะ ไปส่งครับถือว่าเป็นการแวะไป เยี่ยมยามถามข่าว เอฟ ซี ครับ กองผ้าต่อ งามๆ อ่าสำหรับสองใบนี้ ลูกค้าทาง อ่าอำเภอปทุมอำเภอคลองหลวง คลองซีตำบลคลองซีอำเภอคลองหลวงปทุมธานีครับ อ่า เฒ่าแก่ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นคลิปใน YouTube เห็นคลิปกองผ้านี่แหละครับ เพิ่นเลยถามว่าเฮ็ดอีหยัง เพิ่นว่าเอ้ย เพิ่นเลยว่าเอาอ่าสร้างมาใส่ เป็นกองเงินกองทองเป็นของมงคล เพิ่นสิเอาไปปลุกเสก แต่เฮ็ดออกมาเป็นลักษณะนี้แหละครับผม พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ อ่าก่อนอื่น ไปเบิ่งกองผ้าก่อนครับ ก็คือเก่าแหละพี่น้องกองผ้ากับขนาดซ้ำเก่าแล้วครับคัน เอฟ ซี ท่านใดที่เคยเบิ่ง อัน เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าท่านเคยเบิ่งเขามาใหม่เด้อลุงพนธ์เว้าอีกก็อย่าเฝ้าเบื่อกันนะครับ ความสูงรวมกองผ้ากับประมาณอ่า ยี่สิบห้าเซนครับ อ่า <coughs> ความกว้างฐานนี่ ยี่สิบความยาวฐานสามสิบ เราก็ขยายด้านข้างออกข้างละสามเส้นครับรวมเป็นด้านกว้างนี่ขยายออกรวมทั้งเบิดก็สิเป็น อ่ายี่สิบหกเส้นด้าน ทั้งข้างนี่ก็สิเป็นสามสิบหกเส้น ส่วน อ่าหมองเก็บขึ้น ทึ่งนี่ครับ ความกว้างนี่อยู่ที่สิบเอ็ดเส้นความยาวยี่สิบเอ็ดเส้น ลึกสี่เส้น เก็บของได้หลายแล้วครับกว้างขวาง กองผ้ากับกว้างขวางครับ ใส่เข้าไปแล้วนกหางบ่หักครับ นกสามารถอวยตัวได้กว้างมี เอฟ ซี ทางอำนาจเจริญ โทรมาถามว่ากองผ้าลุงพนธ์เป็นได้กว้างบ่ใส่นกแล้วหางหักบ่สั่นเพิ่นว่าเพิ่น ซื้อกองสี่เหลี่ยมมาทางไหนวู้นี่เป็นกองผ้า ใส่แล้วนกหางหักว่าสั่นนี่ลุงพนธ์ก็เอามาเบิ่งมื้อนี้บ่มีพรีเซนเตอร์ <laughs> เจ้าบุญรอด มาลองให้เบิ่งกัน อยู่ในกรงพุ่นครับ ขานจับมันลงมา ลุงพนก็ว่าสิเคลียร์ส่งให้ลูกค้ามื้อนี้นะครับส่วนกล่องใบนี้จะไปส่งเองกับมือ เคลียร์ลูกค้ามื้อนี้ลุงพนเคลียร์แล้วก็ว่าสิเดินทางมื้อนี้ เดินทางเข้าขอนแก่นสิเตลิดไปขอนแก่นแล้วก็สิจังสิไปอุดรไปหาบ่าวต้อง ครับ เดี๋ยวมา รับชมใกล้ๆครับผมสิให้พี่น้องเบิ่งไอ้ กล่องเงินกล่องทองเพิ่นเป็นลักษณะใดครับเบิ่งเลยครับพี่น้อง อ่าเป็นคือกระเป๋าคุณหญิงคุณนายเนาะ เอาใส่กับย่อส่วนลงจากน้อยหนึ่งเฮ็ดให้น้ำหนักเบาลงอีกนี่ คุณหญิงคุณนายหิว ใส่ชุดผ้าไหมนี่ยังงามเลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาเบิ่ง อยากได้เป็น กระเป๋า ถือ กับชุดผ้าไหมงามๆสั่งเขามาได้ครับเฮ็ดให้ได้ครับเฮ็ดให้น้ำหนักเบากว่านี้ย่อส่วนลงกว่านี้แหละครับผมตามสั่งครับ ส่งมื้อนี้แหละครับให้ เฒ่าแก่ เฒ่าแก่รูปหล่อใจดี แห่งกับ ผู้สาวนี่เพิ่นแห่งใจดีครับครับอ่า เป็นของ เราแก่สง่าเสียสง่ามานุจำเนี่ยเสียใหญ่ใจดี บริษัทสิทธิกรบิลเดอร์จำกัดครับ ตั้งอยู่ คลองซี ตำบลคลองซีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ อ่า ตามนามบัตรที่ขึ้นใน YouTube ในคลิปนั่นแหละครับผม อันพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวนั้น ต้องการที่ก่อสร้างโครงหลังคา อ่ามีท่อนชีตติดต่อเพิ่นได้ครับเพิ่นทั้งขายเพิ่นทั้งรับเหมาติดตั้งพร้อมครับ มีโรงงานของเจ้าของอ่างานมีคุณภาพมาตรฐานครับได้รับมอก พี่น้องเชื่อถือได้ครับอ่าจังใดก็ติดต่อเพิ่นไปตามนำบัตรเพิ่นอยู่ในคลิปแหละครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เท่านี้เนาะครับพี่น้องครับ เฝ้าเคลียร์งานเฝ้าเดินทาง มันสิบ่ทัน ยังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสวัสดีครับ